สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง นะ แล้วเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากล และทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกและแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนกรกฎาคมนี้บ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและการลงทุน บุตรและคนรักกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งนะคะ ส่งผลให้การเงินของชาวราศีพฤษภที่เคยติดขัดล่าช้ากลับมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะ รายได้ที่เข้ามาหลากหลายช่องทางมากขึ้น และมีเสน่ห์ดึงดูดใจใครหลายๆคนนะคะ ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดสามารถกลับมาลงทุนได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงอย่างไรนะคะ ให้ระมัดระวัง ในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายและอาชีพการงานที่อาจจะต้องปะทะกับผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยนะ เมื่อดาวเนปจูนถอยหลังในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ จะส่งผลให้ถูกข่าวลือ หรือเพื่อนฝูงสื่อโซเชียลต่างๆ หลอกให้เสียทรัพย์สินหรือเข้าใจผิดได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ทางด้านไพ่ทาโร่ของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้มีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมด สี่ ใบนะคะ ใบแรกเป็น The Moon นะคะ แทนตัวคุณเองเลยนะ ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ ใบต่อมาเป็น The Hermit นะคะ และใบสุดท้ายเป็น Strength นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับมองไม่เห็น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาเคารพนับถืออยู่ ค่อนข้างที่จะมาก และยังเป็นเดือนที่คุณมีเซนส์แรงด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งคือคุณจะมีสภาวะอารมณ์ที่อ่อนไหวได้ง่าย ทั้งๆที่ปกติแล้วชาวลัคนาราศี พฤษภคุณไม่ค่อยเป็นคนที่หวั่นไหวอะไรทางอารมณ์ได้ง่ายเท่าไหร่นัก เพราะคุณเป็นคนที่เป็นธาตุดินนะคะ และมีความหนักแน่น นะ ในเดือนนี้ในเรื่องการงานระวังคำพูดนะคะ ที่อาจจะทำให้ถูกเข้าใจผิด เพราะอย่างไรก็มีสองดาบเข้ามานะคะ และอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารต่างๆเสียหายนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะ ว่าจะเลือกใช้คำพูดอย่างไรนะคะ บางทีเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอีโก้บางอย่างนะ และความใจดีของคุณนะคะ ที่จะส่งผลให้เกิดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสภาวะการงานและการเงินได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีความดื้อในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อุปกรณ์การทำงานบางอย่างเสียหายนะ ทำให้คุณจะต้องซื้ออย่างที่บอกว่ามีสองดาบเข้ามาอุปกรณ์การทำงานเครื่องมือสื่อสารอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต้องเสียหายนะคะ และเวลาคุณซื้อใหม่นะคะ ในเรื่องการเงินเนี่ยขอให้รอบคอบให้ดี เพราะว่าคุณจะซื้อของแพงของดีนะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้คุ้มอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าพอคุณซื้อมาปุ๊บเนี่ยมีชื่อเสียงมียี่ห้อ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเงินของคุณขาดมือได้นะคะ ในเดือนนี้นะ เรื่องการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่ง และคุณต้องใช้สติปัญญาของคุณในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มากๆนะ แม้กระทั่งใช้ทักษะระเบียบการบริหารต่างๆ การตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้นนะคะ ให้มากๆให้ชัดเจน เพราะมาทั้ง King of Pentacles และ Queen of Swords นะคะ เท่ากับว่างานของคุณเงินของคุณเนี่ย บอกเลยว่ามาอย่างดี มาอย่างเยอะนะคะ ที่ให้ระวังอีโก้นะคะ หรือความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียโอกาสนะ มันจะทำให้คุณเสียโอกาสบางอย่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แนะนำนะคะ ให้คุณเสริมดวงของคุณด้วยการบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ สอง ไหว้พระและเจ้าที่ในบ้านให้ดีนะคะ พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านเนาะ สามก็คือบูชาครูบาอาจารย์ของคุณให้ดีนะคะ และสี่คือยิ่งเฮงปังกว่านี้คือบูชาองค์พระแม่ธรณีนะคะ หรือมีโอกาสก็หาเวลาไปกราบไหว้องค์พระแม่ธรณีตามวัดหรือสถานที่ที่มีนะคะ ถ้าหากใครอยู่ในกทมก็แนะนำให้ไปตรงสนามหลวงนะคะ จะมีศาลองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงนั้น สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และเฮงปังมากนะคะ ถ้าใครไปขอส่วนใหญ่มักจะสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะ หากติดขัดเรื่องอะไรก็ลองไปเล่าให้องค์แม่พระธรณีฟังดูนะคะ หรือตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระเจ้าที่คุณนับถือแล้วจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ งานในเดือนนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะ ความที่มี Strength มาเนี่ย ก็จะเยอะนะคะ เยอะมีทั้ง King of Pentacles ด้วย Queen of Swords ด้วยบอกได้เลยว่ามีไม่หยุดนะคะ อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะเลือกทำหรือไม่ทำนั่นเอง บางครั้งบางอย่างคุณคิดถึงผลประโยชน์ ข้อดีข้อเสียมากเกินไปด้วยนะ ก็เลยทำให้พลาดโอกาสตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีการเงินที่มีความมั่นคง อย่างที่บอกว่ามี King of Pentacles มานะ Queen of Swords มาหาเงินมาได้ก็ส่วนใหญ่บางทีตัวเองไม่ได้ใช้เองหรอก มี Strength เข้ามาอีกนะคะ มีคนคอยดูแลรักษา มีคนเอาเงินมา support ให้ แต่สิ่งหนึ่งคือปัญหาการเงินของคุณมันเกิดจากอะไรรู้ไหม การใช้จ่าย ด้วยความอำเภอใจของคุณเองนะคะ เพราะยังไงก็เป็นเดอะมูนเข้ามาเนี่ย คุณชอบดูแลคนอื่นนะ ถามว่ามีคน support การเงินคุณไหม มีนะคะ ถ้าใครเป็นงานสอน การใช้ทันความรู้ทักษะความสามารถบอกได้เลยว่าการเงินของคุณจะยิ่งเข้ามาเยอะมากๆ เหนื่อยจนไม่มีเวลาพักเลยทีเดียวนะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองนี่แหละ หรือให้ญาติพี่น้องตัวเองนี่แหละนะคะ ก็จะทำให้คุณมีสภาวะการเงินที่ขาดแคลนได้นะ ซื้อแต่พอดีรอบคอบให้จำเป็นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณรวยได้เลยนะจริงๆ ต่อมานะคะ ในเรื่องสุขภาพนะของชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำภายในร่างกายนะคะ ที่ไม่ปกติทั้งหลายนะ ระบบเพศหญิงนะคะ ต่อมาเรื่องความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอและโรคชรานะ โรคคนแก่ที่กินได้น้อยนอนไม่หลับ จากความเครียดเหน็บชาตามมือตามเท้านะคะ สายตาที่เริ่มไม่ดีสุขภาพเลยเริ่มทรุดโทรมเพราะว่าคุณนอนไม่เป็นเวลานอนดึกมาก ตื่นเช้าหรือเช้านอนกลางคืนตื่นแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้สุขภาพคุณผิดเพี้ยนตรงนี้ไปได้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมบ้านน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกลางบ้านนะ ประตูหากติดขัดนะคะ เสียหายหรือรั้วรั้วเสียหายก็หยอดซ่อมน้ำมัน เอาน้ำมันหยอดซ่อมรั้วให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะช่วยให้แก้ไขเรื่องฮวงจุ้ยให้ดีมากขึ้นนะ อยู่บ้านก็เปิดหน้าต่างนะคะ เปิดม่าน เปิดให้ลมเข้าบ้างนะคะ เพื่อพัดเอาพลังงานเก่าออกไปและได้รับพลังงานใหม่ดีๆกลับเข้ามานั่นเองเนาะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะ คนโสดในเดือนนี้บอกได้ว่าก็มีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยประสานงานเจรจาสื่อสารนะคะ เพราะบอกที่บอกว่าในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ที่มากกว่าปกตินะชาวลัคนาราศีพฤษภเลยทำให้มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้คัดเลือกให้ดีๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไปข้องเกี่ยวกับมือที่สามได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยนะ ให้ดูดีๆนะคะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะ หรือไปแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว ทำอะไรให้อยู่ในศีลให้ทำนะคะ อย่าผิด อย่าผิดธรรมเนียมประเพณีแล้วจะดีกับตัวคุณนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังอยู่ในรูปแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนต่อไป เพราะยังไม่มีไพ่สองดาบเข้ามานะคะ และตัวคุณก็ยังเป็น The Moon เป็น High Priestess ต่างคนต่างก็ไม่พูด เผลอๆบางท่านก็เงียบหายห่างหายกันไปเลยนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต่างคนต่าง เงียบและแยกย้ายแล้วทำให้เกิดการไม่พัฒนามากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นว่าเหงาโดดเดี่ยวเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกไปมากขนาดนั้นด้วย แล้วคุณก็มีความเป็นอีโก้ ความชัดเจนในตัวคุณอยู่ว่า คุณต้องการอะไรแบบไหนอย่างไร ถ้าเขาทำให้คุณไม่ได้นะคะ ก็ ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังอยู่ในรูปแบบนี้ต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ อ๋ออย่าบอกด้วยว่าคนโสดบางคนนะคะ ยังรอคนรักเก่ากลับมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ ที่เขาจะกลับมาหาคุณนะ ก็เลยบอกว่าถ้าคุณเป็นไปได้ก็ดูแลตัวเองให้ดีจะดีกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ อ่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เบื่อ ซึ่งกันและกันนะคะ ด้วยปัญหาบางอย่างที่พูดคุยแล้ว ไม่ตรงกันเข้าใจได้ไม่ตรงกันนั่นเองนะ ก็เลยทำให้ หลาย ๆ อย่างเนี่ยความสัมพันธ์มัน พูดจาแล้วทะเลาะ เนาะเป็นการเก็บอดทนอดกลั้นและสะสมมา ทำให้ เป็นปัญหาบานปลายเรื้อรังทะเลาะกันจนจบความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้ระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสภาวะการใช้อารมณ์ต่างๆ นะชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วคุณจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นด้วยตัวของคุณเองนะ บางทีการหยิบยื่นไมตรีบางอย่างนะคะ ให้คนรักของคุณนะ คุณอยากได้อะไรคุณบอกเขาตรงๆนะ ว่าเขาอยากให้เขาปรับปรุงอะไรยังไงนะ ไม่เก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ไม่พยายามไปควบคุมเขา หรือต้องการให้เขาไปเป็นดั่งใจ เนาะก็จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานและยั่งยืนนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะกลายเป็น เลิกลากันได้นะ อันนี้ขอให้ระมัดระวังนะคะ บางทีการแยกกันอยู่บ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ หรือเป็นไปได้นะคะ แนะนำให้คุณไปถือศีลปฏิบัติธรรม อยู่ที่บ้านบ้างเนาะหรือว่าแยกห้องกันอยู่ไปก่อน ชั่วคราวแล้วก็กลับมาอยู่กันใหม่ ให้ความคิดถึงได้ทำงานซึ่งกันและกันนะคะ เพราะมีทั้งไพ่ Hermit และ High Priestess มา เนาะ ระวังตัวระวังใจให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้าน ไพ่ Archangel Gabriel นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือน กรกฎาคมนี้บ้างนะคะ เรามาดูกันซิใบแรกนะคะ Have confidence in your creation นะคะ ขอให้มั่นใจในผลงานของคุณ การสร้าง creative ต่างๆ ของคุณนะออกมา ภูมิใจในผลงานที่คุณทำว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ส่งผลดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะ ใบต่อมาคือ stay to yourself นะคะ เป็นตัวของคุณเองนะ ยึดมั่นในคุณภาพในงานในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปต่างๆนะ รักษามาตรฐานของตัวคุณไว้ และเป็นธรรมชาติในตัวคุณ ให้ดีที่สุดนะคะ และใบสุดท้ายคือ success นะคะ และความสำเร็จก็จะรอคุณอยู่ ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ สิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้กำลังจะถึงความสำเร็จในเร็วๆนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขมากๆ มีความแข็งแรงเข้มแข็งและแข็งแกร่ง ลดความทิฐิบางอย่างลงมานะคะ และเป็นคนที่ยิ้มแย้ม น่ารัก นุ่มนวลอ่อนหวาน เป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเห็น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามแม่หมอด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ